เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง พอกันกับสร้างหน่อยสร้างแต่งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ จะ DIY งานท่อ pvc พี่น้องเฮ็ดเป็นที่วางกระถาง ต้นไม้กระถางมินิพี่น้องจากโค้งท่อ pvc คือเก่าพี่น้องมา เฮาตัด ท่อ pvc ขนาดสี่สิบเส้นสามท่อนพี่น้องแล้วก็ ห้าสิบเส้น สี่ท่อน สามสิบสามเส้นสองท่อน แล้วก็ สิบเส้นพี่น้อง สิบเส้นแปดท่อน แล้วก็ เจ็ดเส้นสองท่อน แล้วก็มี แปดเส้นอีกสี่ท่อนพี่น้องมาทองอฉากสามทางแบบนี้สี่โต แล้วก็ สามทางแบบนี้อีกแปดโตพี่น้องแล้วก็ของอฉากอีกสองโตมาบ่ต้องเว้าหลายอย่างประกอบกันเลยพี่น้องปึ๊บ เอาท่อนสี่สิบเส้นพี่น้องปึ๊บ
ปึ๊บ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  อ่ะ ไปเลยง่ายๆเนิบๆไปเคาะปึ๊บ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 อ่ะ อีกท่อนหนึ่งเคาะ ปึ๊บ เคาะปึ๊บ ตานี่ ขนาดสิบเส้นเคาะ ปึ๊บ เคาะลงไป ปึ๊บ
เส้นยัดเข้าไป
นะ
อ่ะ ก็จะประมาณนี้ตานี่ใส่แปดเส้นเคาะลงไปปึ๊บ
เคาะปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ตานี่
สิบเส้น สิบเส้นเคาะ ปึ๊บ ตอกลงไป เคาะลงไปปึ๊บปึ๊บ สวม เข้าไป ปึ๊บ อืม ฮะ ก็จะประมาณ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สวม เอานี่ สามสิบสามเส้นตอกลงไป ปึ๊บสามสิบสามเส้นตอกลงไป ปึ๊บ เคาะ ปึ๊บ ท่านี่ ยี่สิบเส้น ตอกอันนี้ปึ๊บ สิบเส้น ปึ๊บปึ๊บ ตอก ปึ๊บ ฟังนี่ ยัดเข้าไปปึ๊บ สามทาง สวม ปึ๊บ ยัด ปึ๊บ นะ ปึ๊บ พลิกเคาะ ท่านี่ สวม ของงอฉากปึ๊บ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 เคาะ ลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ ตอก สิบเส้นเฮาก็จะมาวางพี่น้องวางปึ๊บใส่นี่ ปึ๊บวาง ชึบ ชึบพอเฮาวางท่อนห้าสิบเส้นแล้วปึ๊บเฮาก็จะใส่ cable tie พี่น้อง cable tie มัดเลย เฮาก็จะตัดเศษตัด หนวดมันที กระถางเฮาพี่น้อง วางลงไปปึ๊บนะ ชึบปึ๊บ วางปึ๊บ ชึบ ปึ๊บลงไป ชึบ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บลงไปอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ที่ว่างกระถาง มินิเฮ้าพี่น้อง โค้งทอ พี วี ซี งาน DIY คือเก่าพี่น้อง งาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะพี่น้องถ้าซื้อเขากะบ่แม่นงาน DIY พี่น้องนี่ก็ใส่งบประมาณไปหนึ่งใบแดงกับหนึ่งใบฟ้าพี่น้องอ่ะขอต่อสามทาง จัดมาในตัวละสี่บาทพี่น้องของงอฉากพี่น้องของงอฉาก ของงอฉากใส่สองตัวแล้วก็สามทางฉากใส่สิบสองตัวพี่น้องอ่ะจัดไปงาน DIY คือเก่าพี่น้องแจ๋ว อ่ะพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถเฮ็ดเองได้พี่น้อง